อ่าครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามหานกเก่งนกหมานกันนะครับ กับเซียนเน่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่สามต่อนกต่อเก่าๆทั้งนั้นเนาะอายุกงก็สี่ปีห้าปี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ โอ้กว่าครับป่าผมเอานก
เออ นกใหม่ไม่ค่อยเล่นเนาะ
ไม่เล่นไม่เล่นเลย
เออ นี่ตัวนี้ ริวเฟืองเสียงเล็กปีนกลางเนาะนกต่อต่อด้านล่าสุดก็เมื่อวานตัวหนึ่ง
ครับ ครับ เมื่อวาน
เออเอาไปเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวแดงๆเก่งตัวนี้แต่เปรียวแต่เล่นดีเนาะนกนี่
ว่าครับผม
ตัวนี้เจ้าอะไรนะครับ ตัวกลาง
ชัยชนะครับ
เจ้าชัยชนะตัวเบอเริ่มเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัว ตัวนั้นเจ้า
คำภูครับผม
คำภูคำภูมัดขาจะต่อดิน แต่ถ้า เอฟ ซี แบ่งก็จะถอดปลอกขาให้เลยเนาะ
อ่า
ตัวนี้เก๋าๆทั้งนั้นนะครับ ดูครับคารม ลูกป่านะครับ นกภูเขาเนาะพี่เนาะ
ป่าร้อย
ไม่เล่นลูกผสมนะครับ
ไม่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 ชอบ
อ่า ดูครับคารม
ลองดู
อืม เออเรียกกันละ ตัวนี้ หมานนะครับ ไอตัวนู้นก็หมาน ถ้าตัวไหนไม่ได้เอาตัวนั้นไปใส่ได้เลยเนาะไอ
ได้ได้ได้ไอ้คำภูอ่ะ
ไอตัวตัวไอคำภูนี่นะครับ ที่มัดขาต่อดิน เออตัวกลางชื่ออะไรนะพี่ <laughs> ลืมอีกแล้ว
ตัวกลางที่ชัยชนะ
ชัยชนะคำภูแล้วก็หลิวเฟืองน่าคูแล้วครับ เก๋าๆจดคูทุกตัวเนาะนกเอาไปไม่ผิดหวังเนาะ
ไม่ไม่ไม่
อืมราคาตามเกรด
รับประกันให้
รับประกันเลยนะครับ นี่ครับไอตัวนี้ตัวจะเล็กกว่าเขาแต่จัดเนาะตัวเนี้ย
โอ้โห
คารมมีทุกตัวนะครับ โอ้มา นี่ครับมีแบ่งกันสามตัวเก๋าๆเลย นกใหม่ไม่ให้เนาะ
ไม่อย่าไปเลยดีกว่าพูดถึงอ่ะนกใหม่มันมันเสียเวลา
เออนี่นะครับ ใช่ครับ
เพราะเราก็ไม่รับประกันไม่ได้โดยนกใหม่
นี่ ใช่แต่นกเก่านี่เราเล่นทุกพี่เขาเล่นทุกตัวนะครับ
เอาเลย
สลับกันเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเฉลยข้างหลังเดี๋ยวชมฟังเสียงนกกันก่อนนะครับ นี่นะครับหลิวเฟืองเฟืองเยอะไหมครับ สลับ
มันก็สลับไป
อ่าปนไปนะครับ
อืมคำพูนะมัน
เออคูแล้วคำภู เสียงกลาง คู่นี้นกเสียงกลางนะครับ
มันหมานจริงอะไรจริงอ่ะมันก็จะเฉลย
นี่นะครับ เออนี่ครับ ไม่เก่งอย่างเดียวนะหมันด้วยนะนก
อืม
เออ อันนี้ก็นกฝึกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
ได้เฉลยกี่ตัวแล้วครับนกฝึก
นกได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้วแต่ก็ยังยังยังไม่อยากให้อยู่เนาะนก
วาง
เพราะว่ามันยังไม่เก่งเนาะ
มันมันยังไม่ได้แต่โอ้โหนกตัวนี้ใช้ได้แต่มันมันยังไม่
เออใช้ได้ ยังไม่ทัดใจ
เออใช่ใช่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยพี่เนาะ เป็นลูกป่าหมดเลยนะครับ นี่ เป็นเฉลยของไอ้นกพวกนี้ครับ สามตัวมันนี่แหละครับ สามสี่ตัว อ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลย นี่ครับพะเนียด
ปล่อยไปสองชุดแล้วนะ
<laughs> ไม่กินเนาะเลี้ยง
เลี้ยงปล่อย
ต่อตัวไหนชอบก็เอาไว้ตัวไหนไม่ชอบก็ปล่อยนี่นะครับ
ได้
นกแก ขึ้นกรงไว้อ้อมบ้านนะครับ นกสายภูเขาสายโคกนะครับ นี่ดูครับเฉลย โอ้ เยอะครับ ไอเฉลยล่าสุดก็ของไออะไรนะไอริว
ไอ้ ริวริว
ริวได้กี่ตัวนะล่าสุด
มันได้มาสองตัวไอ้ริวอะ
สองตัวเนาะต่อมันมาดเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ได้มาตัวไง
ต้องบอกก่อนนะครับ นกจะติดเปรียวแต่เล่นดีนะครับ ตัวเจ้าริวเฟือง
ลูกนก ลูกนก
เออลูกนกพี่เอามาเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ไม่
ติดพะเนียด
ไอ้ไอ้ริวเอามาได้ไง
อ่าไอริวได้
ได้มาเมื่อ้เมื่อเมื่อวานเนี่ย
โอ สวยสวยสวยนี่ครับเฉลย อ่ะเดี๋ยวไปดูนกต่อกันดีกว่านี่เฉลยของมันนะครับ ของแท้ครับมาให้ดูเนาะ
อ่า
เออดูผลงานนะครับเอาเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านทีนี้อย่าจดครูให้ดูทีละ ตัวเลย เนี่ยครับเรียกนะครับ อ้อยมีมีหนักมีเบาเนาะพี่นะนกพวกเนี้ย
คือมัน อ่าใช่ใช่ใช่มันมีมีหนักมีเบามัน
เออ อืม เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนกเก่าๆอ่ามันอ้อย
มันอ้อนๆเก่งนะนกเนี่ย ถึงว่ามันเป็นมวยนะมันเป็นมวยนกมันเก่า
ใช่นกเก่านะครับ นกเก่านะครับ ไม่ใช่ว่านกใหม่นะครับเฉลยแล้วนี่แปะร้อยแทบทุกตัวบางตัวเกินร้อยนะครับ พี่แกก็ซื้อมาอีกทีนึง
ถ้านั่นเจ้าของเก่าเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะอ่า
คนชอบเล่นใช่ครับ แต่เราก็มาเล่นกันตามที่เห็นนะครับ เฉลยอ้อมบ้าน
อ่า เพราะเราก็ไม่ค่อยต่อไง
อันนี้ก็ใช่นะครับ นี่นี่นี่ อ่าสองกุกตัวนี้ <laughs> อ่าดูครับเจ้าทองแดง
ไอ้
เอ้ยไม่ใช่ทองแดง
ริวเฟือง
ริวเฟือง แต่ตัวมันแดงๆเนาะตัวนี้นกนี่ครับเล่นอึด
นกตำรา
เล่นทั้งวันเนาะพี่เนาะนกพวกนี้
โอ้ โอ้น่าอ๋อมันได้ขึ้นมาเนี่ยเลย
เออ เออเล่นพุ่มเล่นอะไรได้หมดนะพี่เนาะเล่นต้นส่วนมากก็เล่นต้นนะเนาะพุ่มไม่ค่อยใส่กลัวมด <laughs> เออแล้วก็เล่นต้นเล่นภูเขานี่ลมแกว่งๆมันก็ขันนะนกพวกนี้เพราะว่ามันธรรมชาติของมัน
ยังใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาไปจดจดทีละตัวนี่ครับ ตัวนี้
ได้ได้ได้
ล่าสุดนะครับ จัดมาอีกสองเมื่อวานนี่ก็หมาดๆเลยนะพี่นะ
เปรียวมากไอ้ตัวนี้เปรียวมาก
เปรียว
แต่ไม่ต้องกลัว
แต่เล่นนะครับนก
เนี่ยจับถือให้มันดิ้นดิ้นอย่างนี้เลยนะ
เออแล้วก็คุมผ้าไปขึ้นต้นนี่แป๊บเดียวเนาะ
อย่าร้องเลย
ฝากอ่ะพี่เอาเอาล่างล่างได้ไหมวางล่างเลยเออ เอฟ ซี จะได้เห็นโอเคครับเดี๋ยวรอชม อ่าครับ นี่ครับเจ้าชัยชนะขนใกล้จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใกล้ได้เล่นแล้วเนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ได้แล้วขึ้นมาเนี่ยได้แล้ว
อ่าเคาะได้แล้วนะครับแต่นกไม่ต้องนั่นแหละครับนกเก๋าอยู่แล้ว นี่ดิ้นแต่เอานะครับ เสียงเล็กกว่าเขาตัวนี้แต่จัด อ้าวใครชอบตัวไหนผมจัดไปให้เลยนะครับวันนี้ นี่ เสียงของดีนะครับของทุกตัวเนาะ อ่าตัวนี้ก็ผูกขาแล้วจะทำอ่า ต่อดินแต่ก็ทำไว้ไม่ค่อยได้ต่อหรอกเนาะดิน
ไม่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 ต่อหรอกเพราะเรากลัวนกมันพลาดไง
<laughs> เออ นี่นะครับคู่เอก สามตัวนี่นกมวยคู่เอกทั้งนั้นแหละครับ เออ
ดูดูมันเล่น
เออ อืมเอาแล้ว นี่นะตัวนี้เจ้าอะไรนะพี่
ไอ้คำภู
คำภูคำภูเจ้าริวนะครับเจ้าชัยชนะอ้าวสามขุนพลเนี่ยครับเก๋าๆเลย อืมไม่โมเมกันแล้วเนาะพี่เนาะนกใหม่นี่ไม่ให้ไปเลยเนาะ
เออไม่อย่า
มันจะไม่เออไปเลยตัวนี้ขาสั้นมากนะครับ
อย่าไปเลย
นก ตัวนี้นกตัวแดงๆนะครับตัวนี้จะออกม่วงอมชมพูนะครับหางยาวเฟ้ยเลยมันเพิ่งถ่ายขน อืม
คูยาวๆ
อ่าแก่คูนะครับตัวนี้แก่คูทั้งคู่เลยเนี่ยนกสามตัวเนี่ยแกเรียกแก่คูโอ้คูอึดจัง เอ้าใครชอบคู
มันบ้านะ
เออแก่คูนะครับราคาตามเกรดนะครับผมบอกก่อนเนาะนกเพราะว่าก็ซื้อมาเหมือนกันเนาะ
อ่าได้
เพราะว่าพี่ก็คนเล่น ไม่ถูกใจคือไม่ให้เนาะ <laughs> เออโอ้คูอึดมากนะครับ
ดูเดี๋ยวดูมันคูเลยนะ
ผมว่าเจ้าโฮผมอึดแล้ววันนี้อึดกว่านะครับดูครับนี่ครับ เพราะงั้นนกป่ามาติดมันเยอะนะครับเฉลยเนี่ยตัวนี้ร้อยขึ้นเนาะพี่เนาะ
มัน
บอกไม่ได้
อ่ามัน
ยื
มันเราก็ไม่ได้รับนะพูดถึงอ่ะ
ใช่ก็ต่อไปไม่ค่อยนับแต้มเนาะต่ออย่างเดียว
ใช่
ออกรอบไหนไม่ค่อยพลาดบ้างตัวเนี้ย
มันอยู่กับเราเราก็
อ้าว โอ้ใครชอบนกแก่เรียกแก่คูนะครับจัดได้เลย
ได้เฉลยเยอะอยู่อ่ะ
นี่ดูครับ โอ้นี่ก็แก่คูเหมือนกันแต่สู้ตัวกลางไม่ได้เรื่องคูเอ้านี่ก็ไม่ยอม ขาสั้นๆนะครับนกอายุห้าปีขึ้นทั้งสามเลยเนาะพี่เนาะ
ป่านกป่างั้นนะ
อืมนี่ครับ สไตล์เจ้าโฮ่นะเลยนะครับตัวนี้ แก่คู แต่ติดดิ้นเนาะนกตัวนี้แต่หมันแน่นอนการเล่นการอะไรนกนกดิ้นนี่มันจะเล่นดีนะครับ
โอ้โห โอ้ดินจัด
เออมันมันก็ดิ้นแค่ตอนขึ้นใช่ไหมครับ
เบียวจัด ตอนเข้าปะเนียดอะไรก็ดิ้นมันดิ้นมันงั้นน่ะแต่ขึ้นก็
เออแต่มันก็ดิ้นไม่เยอะมันดิ้นพอประมาณเนาะมันไม่ว่าดิ้นหัวแตกนะครับ
อ่า ไม่ไม่ไม่มันรู้มันดิ้นมันรู้ไง
ใช่นกดิ้นตัวนี้เล่นดีนี่ครับจะจัดไปให้เลยครับสองหนึ่งสองสามเนี่ยครับเนี่ย เรียก อ๋อนี่มีเหมือนอ่างๆเนาะตัวนี้
นะ
คล้ายๆเหมือนมีอ่าง
มีมีมี
ตัวนี้มีใช่ไหมครับ
มีมี
มีอ่างติดอยู่เนาะ
อ่า
อ๋อตัวนี้มีอ่างติดเป็นบางคำนะคารมมันเนาะ อู
มันบอล้มันเล่นยาวๆมันมันมีหลากหลายเหมือนกันนกพวกเนี้ย
โอ้โห ยอมรับการคูเลยครับ ใครชอบลีลาตัวไหนดูเอานะครับ ตัวนี้เป็นนกตัวค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเขาตัวสองตัวนี้ใหญ่ๆกว่าเขานะครับนก
เล็กกว่าแต่เก๋ากว่านะ <laughs> เล็กแต่เก๋านะ
เล็กกว่าแต่เก๋า เพราะ จับบ่อย ไอ้พวกนี้ถ่ายคนก็จับตัวนี้เนาะสลับกันเนาะ
อ่าเราเราต่อไปทุกตัวเนี่ย
อืม เออ
แต่มันก็ได้เฉลยทุกตัวนะนกอ่ะ
เนี่ยครับเรียกละ เออเจ้าชัย
ตัวไหนมันขู่
ชัยชนะนะครับตัวนี้เจ้าคำภูเจ้าริวเฟืองนะครับเจ้าของเขาเรียกว่าไอ้ไอ้ดิ้นเนาะไอ้ดิ้น
ไอ้สุดเปรี้ยว
ไอ้สุดเปรียวไอ้สุดเปรียวโอ้โหคามมันปกขาเลยครับ โอ้นก นี่ครับจะ วันนี้มาเจอของเก่าแล้วต้องจัดไปให้
มันคูยาวนะ
เอฟ ซี นะครับ พี่ก็ครับดีใจดีแบ่งให้เนาะปกติมาถามซื้อหลายคนก็ไม่ค่อยแบ่งเหมือนกันเพราะพี่ก็ซื้อมาเล่นอีกทีนึงเนาะ
อืมใช่ใช่
คนชอบเนี่ย โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ว่า
อืม อืมเออราคาตามเกรดนะครับ นกนี่ครับตัวนั้นเดี๋ยวจะปลดปอกขาให้เลยเนาะ <laughs> เอาไปเล่นพะเนียดเหมือนเดิมเพราะว่าแกก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละครับ
ใส่ไว้เผื่อว่าเราทำได้หลายๆอย่างอะ
เออแต่ขาสั้นเอาเดี๋ยวไปดูลายนกสักแป๊บนึง นี่นะครับอ่าดู ตัวนี้ขนยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเพราะว่านกมันถ่ายขนนี่ดูได้เลย
มันมันมันเต็มแล้วนะอ๋อ
อ่าติดเชือก นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะติดดินหน่อยแต่ลายเนียบเลยครับนกโทนแดงนะครับใครอยากได้นกเล่นดีๆนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะติดดินนิดนึงใครไม่ใครไม่ชอบนี่ห้ามเอาไปนะครับแต่แกคูตัวนี้ ของแท้ผมก็นั่งไกลๆมันก็คูอยู่แล้วครับนี่ตัวนี้ เจ้าชัยชนะหางยาวเฟ้ยเลยนะครับ เพิ่งถ่ายขนตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปเคาะกันได้เลยนะครับขาใหญ่ๆนะครับ นกเก่าๆตัวนี้กุกเดียวนะพี่เนาะ
อ่ากุกเดียว
เสียงกลางตัวนี้ริวเฟืองเสียงเล็กของหองเล็กเป็นกลางครับมันไม่เล็กมากตัวนี้กำลังดีตัวนี้ก็เสียงกลางกุกเดียว
กุกเดียวหมด อ่า อ่า อ่า
คารมตัวนี้มันจะมีติดอ่างนิดหน่อยเนาะ
เชื่องเชื่องหมดนก
ตัวนี้นิ่งกว่าเขา
อ่า
ตัวนี้สองตัวนี้จะนิ่งกว่าเขาครับตัวนี้มันจะเปรียวกว่าเขา
โอ้เปรียวเปรียว
อืม
เปรียวแต่เก๋า
อ่าแน่นอนรับประกันทุกตัวเนาะพี่เนาะ
อ่า
อ้าว วันนี้มาเอาของเก่าตัวนี้สายโคกสายภูเขาทั้งนั้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีสายไฟ เนี่ยดูครับ เนี่ยเนี่ย
ไม่เลิกละ
เรียกครูเรียกครูเลย <laughs> เออดูครับดูครับ โอ้สุดยอดครับ ใครไว้ได้ไปนะครับนกเก่าๆอย่างนี้
เมื่อวาน
ราคาตามเกรดอู้เกรดเกรดแข้งมันครับเกรดไก่ครับตัวนี้ <laughs> แตกเหมือนไก่เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันขาสั้นมาก โอ้โหสั้น สั้นสั้นจริงๆครับ เออตัวนี้ขาปกติแต่ขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ขาสั้นๆแต่ตัวแดงๆดูลายสนับปีกครับพี่น้อง เออนี่นะครับ พี่เขาก็มีน้ำใจแบ่งให้เนาะ เอฟ ซี ท่านไหนไวก็ได้ไปเลือกอะไรครับตัวที่หนึ่งเจ้าชัยชนะตัวที่สองเจ้า
ชัยชนะ จุดเปรียว
สุดเปรียว ตัวที่สามนี่เจ้า
คำพูอ่ะ
คำภูนะครับคำภูอ้าวสามขุนพลเก่าๆเลยนกห้าปีขึ้นทั้งนั้นนะครับเอาไปเล่นนี่ไม่มีถอยแล้วเนาะ
ใช่
ตัวนี้เราเอาไปเคาะสักหน่อยเพราะว่ามันถ่ายขนอยู่เพิ่งจะเต็มยังไม่เต็มดีเนาะ
แล้วเราก็เอาขึ้นอยู่นะ
นี่ อ๋อขึ้นก็เล่นปกติ
เออเราก็ขึ้นอยู่อ่า
นี่นูครับเอา ครูปิดคลิปให้หน่อย ตัวนี้พี่แกจับใส่ยังไม่นานหรอกมั้งนะครับพี่
อ่าอ่า
เพราะขนมันสีหลุดๆมันดิ้นเนาะ <laughs> เวลาจับปกติครับลูกป่า นี่นะครับ เสียงกลางหองนะครับปีกชิดด้วยนะครับตัวนี้
มันหนีไหนอ่ะมันไม่หนีอ่ะ
นี่ โอ้มันมีมีถอยนกเลยครับ ขาสั้นๆนะครับตัวแดงๆนกแดงนะครับตูดเหลืองๆนะครับ อืมถ้าไม่มีใครเอาผมก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมตัวนี้ ไม่ว่าตัวไหนนะครับถ้าเหลือเนาะถ้าผมก็จะจัดไปนี่ครับ เอาเอา เอาโอเคครับนี่ครับ เอฟ ซี ท่านไหนไวก็ได้ไปเนาะนก
อืม
แบ่งด้วยใจเนาะพี่เนาะไม่ได้ว่าโมเมให้เนาะ
อ้าวไม่ ไม่ไม่มันเสียเวลาไงถ้าเราเอานกไม่ดีไปให้มันเสียเวลา
เออ เออมันเสียเวลา เออเสียชื่อเสียงเราเนาะอันนี้ผมก็มาหาพี่เขา
ใช่ ไอ้พวกนี้เรารับประกันให้หมดไม่ต้องกลัวหรอก
อ่าโอเคครับ อืม รับประกันนะครับการเล่นนกเก๋าแน่นอน ดูครับมันคู มันมันกระตุ้นนกดีอะเนาะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยครับได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ยครับ <laughs> อืม โอเคนะครับสำหรับท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เก๋าๆนะครับท่านไหนสนใจก็ จัดได้เลยนกห้าปีขึ้นรับประกันเนาะนกชุดนี้การเล่นการอะไร
อ่า
นะครับเก๋าแน่นอน เจ้าชัยชนะเจ้าสุดเปรียวเจ้าคำภูนะครับอ้าวสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไว้กับเจ้าสามขุนพลเพียงนี้พี่เน่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ